คือมาเสียงมันบ่ได้นั่นต้อง
เอาลอง
เทสเสียงเนาะ
ร้องให้มัน ต้องร้องให้มันอยู่ให้มันคอฮ้อน
ก่อนจะขึ้นต้อง
ลองเทสเสียงก่อนแม่สิได้
ร้อง
ฮ้อน
ลำ
ให้มันอยู่
ไปฮ้อน
ลำก่อนเนาะ
ลำก่อน
สมมุติว่าแฟนคลับมาขอสาวจันซีอมยิ้มแน่
อืม
อ่ะลองเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
เอาอันนี้ว่าเอาอันนี้ไม่ได้ขอ
อันนั้นว่าได้ขอแม่เยี่ยม
อันนี้ไม่ได้ขอ มันเป็นลูกติดพันมัน
เออ
อืมอันนี้ลูก
ติดพันแน่ลม
อันนี้ลูกติดพันขอโทษขอโทษเอาล่ำบัดนี้
เออ เออเออ
สาวจันสีอมยิ้มหัวในใจหากซอยซึ้ง
เออเออเออมาแล้ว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 อ้ายมา
เสียงมาแล้ว มาแล้วตัวแม่
เออ
สมกับตื่นเออ
เออมาแล้วมาแล้วเอาจงไว้ก่อนจงไว้ก่อน
เออมาอีหลี จงไว้เด้อเก็บ
จง
จงจง
เก็บเสียงไว้
จังใดก็ยังว่าร้องให้มันคอฮ้อน
เก็บ
จงจงไว้ก่อน
เก็บเก็บไว้ก่อน
เออเก็บเก็บแม่น
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้คือเสียงอรุณบุญอยู่นี่แม่บ่ปากบ่น้ำไผ่แต่ว่าเว้าเว้าตั้งแต่ออกจากห้องพักมาฮอดร้าน
เขาเว้าต้องมีคนเว้าก่อน
เก็บเสียงไว้
ยังบ่เมา